ชนะสำนักห้านภาของพวกข้า พวกข้าจะมอบดอกหยกขาวพันปีให้ สมกับเป็นเมืองฮุนตุนจริงๆ มีคนทุกประเภท แม้แต่พ่อค้าที่ตั้งแผงตามถนนก็ยังมาจากสำนักดังกันทั้งนั้น สำนักห้านภาเหรอ เก่งมากไหม ประมุขทั้งห้าของสำนักนภาเป็นยอดฝีมือระดับจักรพรรดิ แต่ละคนมีวิถีของตัวเองเก่งมากๆเลยล่ะ เอาละเอาละยังมีผู้กล้าคนใดกล้าขึ้นมาประลองอีกหรือไม่ <laughs> น่าสนใจ ข้าเอง โอ้ มาเลยหนุ่มน้อย อยากจะพา นั่นไง ว่าแล้วต้องเป็นคนกล้ารองอีก แต่ว่าฝั่งนั้นมีตั้ง5คน เห็นชัดๆว่ารุมกันชัดๆอ่ะ หน้าตาดีแท้ๆ น่าเสียดาย ดันเป็นคนโง่ สหายผู้น้อยอยากลองงั้นหรือ ไม่รู้ว่ามีของดีอะไรเอามาเป็นเดิมพันบ้างไหม ชนะข้าได้ แล้วเจ้าจะรู้เอง เรื่องนี้เกรงว่าจะไม่ถูกกฎนะ หรือว่าสำนักห้านภากลัวว่าถ้าข้าแพ้แล้วจะหนีไปงั้นหรือ ฮ่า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  สหายล้อเล่นนะล้อเล่น ถ้าอย่างนั้นขอรับคำชี้แนะจากสหายด้วย เพื่อไม่ให้เสียเวลาพวกเจ้า5คนบุกมาพร้อมกันเลย โอ้ได้ สหายน้อยใจกล้าดีนี่ งั้นก็อย่าโทษพวกข้าละกัน ถ้าจะรังแกเจ้า ยุย <laughs> สวยแล้วสวยแล้ว รอบนี้ประมุขสำนักห้านภาต้องแพ้แน่ๆแล้ว ใช่เลย ถ้า ท่านผู้นำลงมือเองแล้วก็ต่อให้เป็นหญ้าก็ยังงอกยาก แบบนี้ไม่เสียเปรียบแน่นอน สู้เสร็จก็จบกันไป ไอเด็กนี่มันร้ายกาจยิ่งกว่าประมุขห้านิกายอีกงั้นหรือนี่ ประมุขงูพิษคือยอดฝีมือระดับเทพขั้นหนึ่งดาวนะ แต่เด็กนั่นกลับมีพลังเหนือกว่าเทพขั้นหนึ่งดาวอีกงั้นเหรอ งั้นเขานี่นะว่าเป็นหมูกินเสือได้ไหมนะ คนทำให้ศิษย์ระดับเทพของสำนักงูบาดเจ็บ แถมยังทำให้พวกศิษย์รอบๆตกตะลึง พลังบ่มเพาะพุ่งขึ้นถึงขั้น 1,000 เอาละพวกเราไปกันเถอะ ณ ที่พักของ ท่านผู้นำ พรุ่งนี้งานประชุมน่าจะเริ่มอย่างเป็นทางการ คืนนี้พักผ่อนให้เต็มที่ เดี๋ยวข้าจะมาปลุกเอง ข้าเข้าใจแล้ว เอาล่ะ ได้เวลาพักผ่อนแล้ว ตอนนี้เต๋ากำลังอยู่ในช่วงไต่ระดับขั้นสูง ถ้าอยากพัฒนาไปอีกขั้น นอกจากต้องฝึกหนักแล้ว ยังต้องสู้จริงผ่านการฝึกด้วย ถึงจะขึ้นไปได้สูงกว่านี้ การไปเข้าหอหลานนั้น ถือว่าเป็นทางเลือกที่ไม่เลวเลย เหมือนว่าท่านผู้นำกำลังจะปรุงยา การหลอมสมุนไพรเซียนหมื่นปีต้องใช้ความแม่นยำสูงกว่าจริงๆ แค่พลาดนิดเดียวเตาก็จะระเบิดทันที จงควบแน่นให้ข้า มาแล้ว ทักษะบ่มเพาะขั้นสุดยอดระดับพิเศษทะลวงขอบเขตได้ถึงจุดสูงสุดแล้ว เฮ้ย ในที่สุดก็เสร็จสักที ท่านผู้นำ ข้ามีเรื่องเล็กน้อยอยากขอพบท่าน ดึกขนาดนี้มาหาข้ามีเรื่องอันใดเล่า เจ้ามีเรื่องอันใด ที่อยากจะปรึกษากับข้างั้นหรือ ดึกขนาดนี้ มาหาข้า มีเรื่องอะไรหรือเปล่านะ เข้ามาสิ ขอบคุณท่านผู้นำ ท่านผู้นำ ขอร้องล่ะ ได้โปรดช่วยตระกูลของข้าด้วย ทำไมล่ะ ทำไมข้า จะต้องช่วยตระกูลของเจ้า ข้า ปกติข้าไม่ชอบทำอะไรที่ขาดทุนอยู่แล้ว งั้นถ้าข้าช่วยเจ้า ข้าจะได้อะไรงั้นหรือ ได้ ถึงจะไม่รู้ว่าเจ้ามีเรื่องอะไร แต่ข้าไม่สนใจหรอก ถ้าอย่างนั้นก็ อึก นี่เจ้าทำบ้าอะไรนะ ข้าเป็นลูกสาว เป็นผู้หญิง ถ้าอยู่กับข้า ข้ารักษาปรมาจารย์เอาไว้ พลังฝึกตนจะเพิ่มขึ้นไม่น้อยเลย วิถีจันทรางั้นเหรอ วิถีจันทราถึงจะเป็นพลังวิญญาณสายหยิน พลังไม่แรงเท่าพลังหยาง แต่ถ้าใช้อย่างถูกวิธี ประสิทธิภาพไม่แพ้ใครเลย ถ้านางถือครองวิถีจันทรา เวลาเข้าสู่ตอนคืนพระจันทร์ พลังจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก เจ้าไม่ต้องทำเยี่ยงนี้ ใส่เสื้อผ้ากลับไปเถิด เอ๊ะ ทำไมล่ะ หรือว่าเป็นเพราะข้ายังสวยไม่พองั้นหรือ เจ้านะสวยก็จริง แต่น่าเสียดาย ข้าไม่ได้สนใจเจ้า อีกอย่าง เจ้านะ ไม่ใช่มนุษย์ด้วย ใช่ไหม โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับมังงะเรื่องนี้ ใครที่รับชมเรื่องนี้อยู่ ใครที่ติดตามเรื่องนี้ ใครที่ชอบเรื่องนี้ มากๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้พากย์มังงะเรื่องนี้ แล้วก็แปลมังงะเรื่องนี้ต่อไปได้เลยนะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับมังงะเรื่องนี้ ตอนที่ 112 นั่นเองผมบอกเลยว่า <laughs> มันจ้าเสียเหลือเกินนะ <laughs> มองไม่เห็นเหี้ยเลย <laughs> เฮ้ย นี่คำว่าถวายขนาดใดแล้วพระจันทร์ก็ยังไม่เสียนะน้องพระเอกเราก็แบบ เจ้าก็สวยนะ แต่ว่าข้าไม่ได้สนใจเจ้า <laughs> เฮ้ย มันต้องอย่างนี้สิวะไม่ต้องหลีหญิงไปเรื่อยนะ มีเมียอยู่แล้ว เดี๋ยวระวังเมียทะลุมิติมาหักคอนะ <laughs> เอาละก็ เป็นยังไงบ้างสำหรับใครชอบมังงะเรื่องนี้กดไลค์ให้ผมเยอะๆด้วยชอบมากๆอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปกันด้วยนะครับผมไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมกันมาเจอกันในคลิปหน้านะผมว่าจะเป็นมังงะเรื่องอะไรสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ